ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ระหว่างจีนกับเวียดนาม ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์และระหว่างจีนกับอีกหลายประเทศในแถบนี้ที่ต่างก็อ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะ เป็นประเด็นสำคัญครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดความไร้เสถียรภาพในภูมิภาคนี้ ประเทศไทยเราถึงแม้จะไม่ใช่คู่กรณี แต่ถ้าเกิดความตึงเครียด เกิดศึกสงคราม ก็จะกระทบเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความพยายามที่จะแก้ปัญหานี้เกิดขึ้นมาหลายรอบแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะว่าจีนยืนยันว่านี่เป็นเรื่องระหว่างจีนกับประเทศต่างๆ แต่อาเซียนหลายประเทศก็บอกว่าต้องรวมตัวกัน เพื่อจะต่อรองและเจรจากับจีน แต่ว่าดรสุรเกียรติ์ เสถียรไทยซึ่งเป็นประธานของหน่วยองค์กรที่ตั้งขึ้นมา เรียกว่า APRC Asia Peace and Reconciliation Council พยายามที่จะเป็นคนหาทางออก เพื่อที่จะไม่ต้องขัดแย้งกัน แต่ว่ามีความร่วมมือกันในการพัฒนาบริเวณในทะเลจีนใต้ที่เป็นข้อขัดแย้งได้หรือไม่ APRC นี้มีอดีตผู้นำหลายประเทศครับ ที่มีประวัติการทำงานด้านการทูตและการเมืองที่น่าสนใจอย่างยิ่ง นำโดยดรสุรเกียรติไปตั้งวงสัมมนาที่พม่าและก็ไปพบกับผู้นำของจีน ซึ่งแน่นอนครับว่าเบื้องหลังเรื่องนี้น่าสนใจว่าจีนคิดอย่างไร ประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้คิดอย่างไร โอกาสที่จะป้องกันศึกสงครามในทะเลจีนใต้มีหรือไม่ ต้องไปซักลึกๆ ดรสุรเกียรติครับ ทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ผมเห็นดรสุรเกียรติเนี่ยได้นำคณะของ APRP หรือว่าที่เรียกว่า Asia Peace and
Reconciliation Council
Reconciliation Council เนี่ยไปพม่าและไปจีนรอบนี้ ถ้าผมดูจากที่ผมติดตามข่าวเนี่ยอาจจะเป็นคนกลุ่มเดียวเท่านั้นแหละที่พยายามที่จะมองดูว่ามีทางเชื่อมสะพานของฝ่ายที่มีความขัดแย้งได้หรือเปล่า คราวนี้ไปที่พม่าเสร็จแล้วยังไปจีน
ครับ
คุยกับผู้นำหลายคนเนี่ยเห็นความหวังไหมครับ
ก็เริ่มจะมีความคืบหน้าไปในทางที่พอจะมีความหวังบ้างนะครับคือต้องเรียนสุทธิชัยว่า
ครับ
APRC หรือคณะมนตรีเพื่อสันติภาพและการปรองดองแห่งเอเชียเนี่ยเราใช้การทูตที่ไม่เป็นข่าวเพราะนั้นเราก็เลยไม่ค่อยได้แถลงว่าเราทำอะไร
ครับ อืม
แต่ในปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมาถึงตรงนี้คงจะเล่าให้ฟังได้บ้างว่า เราก็ได้ไปเยือนประเทศที่อยู่ในภูมิภาคนี้
ครับ
อาเซียนทั้งที่เป็นประเทศที่มีสิทธิเรียกร้องในทะเลจีนใต้ที่เรียกว่า claimant state
อืม
และประเทศที่ไม่ใช่ claimant state ด้วย
ครับ
สิ่งที่เราพยายามจะเสนอเนี่ยนะครับก็คือว่าแทนที่เราจะมาเถียงกันในเรื่องของเส้นเขตแดนทางทะเลเนี่ย
อืม
ทำไมเราไม่ลองหาแนวทางความร่วมมืออย่างอื่น
ครับ
เช่นความร่วมมือทางเศรษฐกิจ
อืม
หรือความร่วมมือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่าเป็น functional cooperation เป็นความร่วมมือ
functional หมายความว่าเอามาทำตั้งปฏิบัติได้อะ
ปฏิบัติได้ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลสิ่งแวดล้อมทางทะเลไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยวิทยาศาสตร์ร่วมกัน
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการบริหารเกี่ยวกับการประมงร่วมกันไปจนถึงการจัดพื้นที่พัฒนาร่วมที่เรียกว่า เจ ดี เอ
ครับ
ทางด้านน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ
ซึ่งก็มีตัวอย่างแล้ว
ซึ่งก็มีตัวอย่างมากมาย
ไทยมาเลเซียก็ทำ
ผมก็จะยกตัวอย่างไทยมาเลเซีย
ทั่ว อืมอืม
เรามีสิทธิเรียกร้องทับซ้อนกันในอ่าวไทยนะครับปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ซึ่ง ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว
ครับ
เราตกลงกันว่าเอาละเส้นเขตแดนทางทะเลก็เจรจาต่อไปแต่เราจะมาตกลงสร้างพื้นที่พัฒนาร่วมนะครับแล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์กันแบ่งปันผลกำไรกันทั้งเรื่องแก๊สและน้ำมันนะครับจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
ยี่สิบ กว่าปี
อืม
การเจรจาเส้นเขตแดนทางทะเลก็ยังทำอยู่ทุกปี
ครับ
นะครับปีนี้ตกลงกันได้ก็ดีตกลงกันได้หรือไม่ได้ก็ไปเล่นกอล์ฟกันแล้วปีหน้าก็มาตกลงกันต่อก็เจรจากันทุกปีไทยมาเลเซียแต่ไม่ทะเลาะกัน
แต่ไม่ทะเลาะกัน และไม่ส่งเรือไป เจอกันในเขตที่มีข้อพิพาท
ไม่ไปเผชิญหน้ากันในเขตข้อพิพาท
ไม่ฉีดน้ำใส่กัน
ไม่ฉีดน้ำใส่กันไม่เอาไอ้ริกไอ้ไอ้ไอ้แท่นขุดเจาะ
เอ่อไปวางท่าตรงนั้นตรงนี้
วิ่งไปวางคาบไปคาบมาเพราะเราทำร่วมกันซะแล้วนะครับแล้วแล้วเราก็พยายามคุยกับผู้นำ
อืม
นะครับก็ต้องเรียนตรงๆว่าคุยกับผู้นำทุกประเทศนะครับและรัฐมนตรีต่างประเทศ
ที่มีส่วนในความขัดแย้งนี้
ครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย
ฉะนั้นก็จะมีจีน มาเลเซียฟิลิปปินส์เวียดนาม
ครับ ฟิลิปปินส์เวียดนามนะครับผู้นำสูงสุดบ้างระดับรองบ้างระดับรัฐมนตรีต่างประเทศบ้างและรวมถึงประเทศที่ไม่ได้เป็น claimant state ด้วย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์พม่าหรือว่าลาวหรือว่ากัมพูชาเราก็จะคุยให้เห็นตรงกันหมดเพราะว่าเพลินปีนี้ประเทศไทยเองเนี่ยเป็นผู้ประสานงานอาเซียนจีน
ใช่ครับ
นะครับด้วย จากการที่คุยกันมาตลอดเนี่ยเราก็เริ่มเห็นว่าถึงแม้ว่าต่างฝ่ายต่างจะบ่นซึ่งกันและกันซึ่งหน้าที่หนึ่งของผมก็คือว่าผมไม่ได้เป็นตัวแทนประเทศไหนเพราะฉะนั้นใครบ่นถึงใครเนี่ยผมก็จะไปเล่าให้อีกฝ่ายหนึ่งฟัง
ครับ เออฮะ
กันตรงไปตรงมา
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยการที่พูดกันที่ผมเรียกว่า megaphone diplomacy
แล้วก็คือตะโกน
ข้ามทวีปใช้ไมโครโฟนข้ามทะเลกันเนี่ยในที่สุดแล้วมันก็ทะเลาะกันแล้วมันถอยลงไม่ได้นะครับจริงๆแล้วไทยกับกัมพูชาก็เคยมีปัญหาแบบนี้เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราเราเล่าให้กันและกันฟังโดยบุคคลที่ไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเลยเราไม่ได้เป็นประเทศเราเป็นองค์กร
อืม ใช่
เอ็น จี โอ ระหว่างประเทศเราไม่ได้มีผลประโยชน์กับเขตตรงไหนทั้งสิ้นก็อาจจะทำให้เขาเข้าใจกันได้มากขึ้น
อืม อืม ครับ
นี่คือสิ่งที่ทำในช่วงปีกว่า
อืม
มาจนถึงจุดจุดหนึ่ง บางผู้นำก็ต้องเรียนว่าบอกว่าในลงส่งความตกลงไทยมาเลเซียมาให้ดูซิ
อ่า
ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า
อืม
ผมก็ผมก็ส่งแอบส่งไปให้ไปให้เขาพิจารณาท่านเหล่านั้นพิจารณา
ครับ อืม
จนมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยก็มีบางประเทศบอกว่าอยากจะรู้ซิว่า
อืม
ในระดับสูงของภาควิชาการ
อืม
คนที่คร่ำวอดทางการทูต
อืม
ทางภาคเอกชนเนี่ยเขาคิดยังไงเรื่องนี้ เพราะว่าการจัดการคุยกันอย่างไม่เป็นทางการที่เรียกว่า track two track one and a half เนี่ย
ครับ อืม
มันทะเลาะกันส่วนใหญ่
อืมอืม
end up ด้วยการทะเลาะกัน จีนทะเลาะกับเวียดนาม บางทีจะมีญี่ปุ่นด้วยญี่ปุ่นทะเลาะกับจีน บางทีบางคนลุมจีน
ใช่
บางทีจีนเป็นลุมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไรครับ
อ่ะ
เพราะว่ามักจะทะเลาะกันเรื่อง legal claims
อืม
เรื่องสิทธิเรียกร้องทางกฎหมาย
แล้วย้อนประวัติศาสตร์ไปว่าฉันประกาศอืมเป็น
คนหนึ่งอ้างประวัติศาสตร์ประกาศกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อย อีกคนหนึ่งไม่ใช่แต่ปีก่อน หนึ่งพัน บางคนโอ้โห ถ้าจะยืดกันไปเป็นพันพันปี
แล้วก็เขาเอาแผนที่ที่ตัวเองเนี่ยเข้าข้างตัวเองเนี่ยมายืนยันฉะนั้นไม่มีทางจบ
ฮะ ฮะ เอามาทางนั้น ไม่มีทางจบและ
ขึ้นศาลโลกก็ไม่จบใช่ไหม
จบก็ไม่ยอมรับ
เออพอตัดสินแล้วก็บอกฉันไม่ยอมรับ
จบก็ไม่ยอมรับ ไปที่ตุลาการของกฎหมายทะเล
อืม
ฝ่ายหนึ่งก็จะไม่ยอมรับอำนาจตุลาการ
อืม
ต่อให้ทั้งสองฝ่ายยอมรับก็ยากที่จะถอย เพราะว่า
อืม
public sentiment อารมณ์ของคนในชาติเนี่ย
มันมีการเมืองในประเทศด้วยมันมีเรื่องชาตินิยมด้วย
แน่นอน แน่นอนเรื่องเส้นเขตแดนนี้นิ้วเดียวก็ถอยให้กันไม่ได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณสุทธิชัยบอกว่าเกาะนี้เป็นของคุณสุทธิชัยแล้วเนี่ย
อืมอืม
ทั้งๆที่รู้ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เนี่ยก็ถอยไม่ได้
อืม ถอยไม่ได้เพราะว่าโดยเฉพาะถ้าคุณต้องหาเสียงกับประชาชนด้วย
นะฮะ ครับ
มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ถึงแม้คุณจะรู้ว่าคุณเนี่ยไม่ได้แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็ถอยไม่ได้ต่างฝ่ายต่างก็ถอยไม่ได้
ถอยไม่ได้ แล้วการเคลมเส้นเขตแดนทางทะเลนี่เป็นธรรมชาติของทุกประเทศ
ครับ
ที่จะต้องใช้ maximum claim คือต้องเคลมสูงสุด
อืม ยันเอาไว้ก่อน
ยันเอาไว้ก่อนให้สุดนะฮะ เราเองก็เหมือนกันเราก็เคลมสูงสุดประเทศในอ่าวไทยก็เคลมสูงสุด
ใช่ อืม
เรียกว่ายันกันถึงชายฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งอะนะฮะแล้วค่อยมาเจรจากัน ทีนี้พอเวลาความขัดแย้งมันมากขึ้น เวลาต้องยอมรับจริง ๆ ว่าเวลานี้เอเชียเป็นจุดสนใจ ทะเลจีนใต้ก็เป็นจุดที่ประเทศนอกภูมิภาคให้ความสนใจ
ใช่ครับ
นะครับเข้ามามีบทบาทต่างๆ นานามากขึ้น
อืมอืม
เข้ามาถือหางฝ่ายนู้นฝ่ายนี้มากขึ้นเนี่ย
อืม อืม
มันก็ทำให้ไอ้ความตึงเครียดมันสูงขึ้น ประเทศที่แม้กระทั่งมีการไม่ได้มีการปกครองแบบประชาธิปไตย
ครับ
ก็ต้องฟังเสียงประชาชนในประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นถอยกันไม่ได้
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เรามาคุยกันโดยเชิญผู้เชี่ยวชาญ ผู้คร่ำวอดในประเด็นนี้นักการทูตนักวิชาการตัวแทนประเทศทั้งหลายเนี่ยระดับสูง
อืม ครับ
แต่ไม่คุยเรื่อง claims ไม่คุยเรื่องสิทธิเรียกร้อง
คุยว่าความร่วมมือที่เป็นไปได้
มองไปข้างหน้าซิว่า the way forward เนี่ย
อืมอืม
เราร่วมกันที่ผมเรียกว่า functional cooperation เนี่ยเป็นไปได้ไหม
ครับ อืม
นะครับผมบอกขอ limit ไว้เลยว่าไม่คุยเรื่องเคลม
อืม
อันนี้จะเป็นเวทีแรก
อย่าเอานักกฎหมายมา
เอานอกกฎหมายมาก็ห้ามพูดเรื่องเคลม นะฮะแล้วเราก็เลยเชิญสมาชิกของ APRC มาด้วย
ครับ
ก็ได้ท่านอดีตประธานาธิบดีโฮเซ รามอส ฮอกตามานะครับจากติมอร์
ครับ อืม อืม
ได้ท่านอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศจีนเองซึ่งอยู่ใน
ครับ
Council ก็มา
ครับ
อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียก็มาแล้วเราก็เชิญตัวแทนประเทศต่างๆเราได้
อืม นี่พอเป็นอดีตเนี่ย
ครับ
น่าจะพูดกันรู้เรื่องมากขึ้นไหมสมมติอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศจีนเนี่ยไม่ต้องมีหมวก
มากขึ้น ใช่ ก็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 ไม่ไม่มีเซตทีเดียวไม่ได้นะสำหรับประเทศจีนถึงแม้เป็นอดีตรัฐมนตรีเขาก็มีสวมหมวกมาครึ่งใบ
<laughs> เออเครื่องใบนะเออเออ
นะฮะนะฮะสวมหมวกมาครึ่งใบ
อืม
แต่แต่มันก็ดีมันก็เลยทำให้ดูคลุมเครือคลุมเครือว่าเขาเห็นด้วยในฐานะส่วนตัวหรือว่าของเขาประเทศเองเห็นด้วย
อ่าอย่าง อย่างนั้นก็ยังพอเห็นว่าเออถ้าไม่เอาเรื่องกฎหมายเอาประวัติศาสตร์มาเนี่ยมันก็จะอีกมุมมองหนึ่งได้
เออ อ่า อ่าอีกมองอีกมองหนึ่งได้ เราได้อดีตรัฐมนตรีพลังงานของฟิลิปปินส์มา
อืม
ได้ท่านทูตฮาซิมจาราลจากอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นผู้คร่ำวอดมายี่สิบห้าสามสิบปี
อืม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 
เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่อง functional cooperation ท่านเป็น head ของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้เจรจาเรื่องความร่วมมือเรื่องประมงเรื่องอะไร
อืม
แล้วท่านก็บอกว่ามันล้มเหลวมาตลอด
ใช่ใช่
นะฮะแล้วเวลานี้มันก็จะหนักขึ้นเพราะมันคุยกันไม่ได้เลยด้วยซ้ำคือ
อืม
South China Sea นี่กลายเป็นเรื่องที่มันไม่ discussable แค่พูดถึงยังไม่ได้
อืม อืม
พูดถึงก็ทะเลาะกัน
พอวางไว้บนวาระการประชุมนี้ก็มองหน้ากันไม่ได้ละเครียดละ
ไม่ได้แล้วท่านสุลต่านบรูไนนะตอนท่านเป็นประธานเมื่อปีที่แล้วนะ
อืม
ท่านถึงขนาดว่าห้ามมีเรื่อง South China Sea ทะเลจีนใต้อยู่ในวาระการประชุม
เพราะว่าวงแตกได้
เพราะวงแตกแน่นอนท่านห้ามอันนี้ก็อันนี้มันผ่านมาแล้วก็เล่าได้ว่าท่านไม่ให้มีอยู่ในวาระเลยไม่มีอยู่ใน
ใช่ใช่ อืม
agenda
อืม
แม้กระทั่ง indicative agenda ก็ไม่มี
ก็ไม่ได้
ไม่ไม่มีการคุย
เพื่อความปรองดอง
แต่แต่ครั้นี้คราวนี้ที่พม่าเป็นประธานเนี่ยมันยากที่จะไม่มีเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีความขัดแย้งรุนแรงขึ้นแม้กระทั่งจีนกับเวียดนามซึ่งมีความเชื่อมโยงของพรรค
ครับ อืม
อย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ก็รุนแรงขึ้น
อืม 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 ครับ
เพราะฉะนั้นเราไปจัดที่พม่าร่วมกับ ไอซิส ของพม่าก็เพราะว่าพม่าเป็นประธานอาเซียนนะครับแล้วก็จัดเป็น
อืม
closed session ผลออกมาจากการประชุมทั้งวันในวันที่ สาม กรกฎาคมก็คือว่าที่ประชุมเห็นตรงกันว่าควรที่จะให้พม่าแล้วก็ในฐานะประธาน
อืม ครับ
แล้วประเทศอาเซียนจีนทั้งหมดเนี่ย ร่วมกันสร้างเวทีใหม่นะครับ
อืม
สร้าง track ใหม่ ที่จะคุยกันเรื่อง
ลู่ใหม่ลู่วิ่งใหม่
ลู่ใหม่ลู่วิ่งใหม่ว่าด้วยเรื่อง
ไม่ใช่ลู่หนึ่งไม่ใช่ลู่หนึ่งครึ่งไม่ใช่ลู่สองนี่ลู่สามเหรอ
ใช่ลู่สามคือลู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่อง sovereignty
ใช่
นะครับเรื่องเจรจากับเรื่องอธิปไตยซึ่งอันนั้นทะเลาะกันแน่นอนนะครับลู่ที่สองที่เจรจากันมาตลอดเนี่ยก็คือเรื่องที่คุณสุทธิชัยก็ทราบดีคือเรื่อง
คืออธิปไตย อืม
ซี โอ ซี
ใช่ก็เลยจะถามว่าแล้วไอ้
คือ
ซี โอ ซี ไอ้ Code of Conduct เนี่ย
ฮะ ครับ
มันไปถึงไหนในเมื่อมันเป็นเรื่องที่อยู่ในวาระมาตลอดระหว่างจีนกับอาเซียนเนี่ย
ใช่ ก็ก็จะต้องเจรจากันต่อไปลู่นี้ก็จะต้องว่ากันต่อไปอาเซียนบอกว่าเราต้อง negotiate
อืม
จีนบอกว่าเราต้อง consult ตอนนี้ก็เถียงกันเรื่องสองคำเรื่องคำว่า
สองคำนี้นะ negotiate คือเจรจา consult คือปรึกษาหารือ
เจรจา ปรึกษาหารือนะเพราะฉะนั้นก็เจรจาก็ก็เถียงมาปีนึงแล้วว่าจะใช้ consultation หรือ negotiation ก็คงจะว่ากันต่อไป
ครับ ครับ
ซึ่งก็สำคัญนะครับอันนี้เราก็เราก็เป็นหัวหอกอยู่มี
แต่ดรสุรเกียรติไม่ต้องแปลกใจประวัติศาสตร์เนี่ยผมทำข่าวช่วงเจรจาเวียดนามเนี่ย
ฮะ
โต๊ะจะกลมหรือสี่เหลี่ยมยังทะเลาะกันเลย อย่าว่าแต่ไอวาระเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
ว่าเนี่ยโต๊ะเนี่ยถ้าเป็นกลมเนี่ยใครได้เปรียบเสียเปรียบ
อืม
ถ้าโต๊ะกี่เหลี่ยมเนี่ยใครได้เปรียบเสียเปรียบใครนั่งอยู่หัวโต๊ะใครอยู่ข้างโต๊ะฉะนั้นเรื่องของคำว่า
ใช่
negotiation หรือ consultation เนี่ย
เป็นธรรมดา
ธรรมดา
ก็ในยุโรปสมัยก่อนประตูเข้ากี่ประตูเนี่ยยังมีปัญหาเลย แปดฝ่ายแปดฝ่ายต้องมีแปดประตูจะได้เข้าพร้อมกันจะได้ไม่เหลื่อมล้ำกันนะ
ใครเข้าก่อนใคร ใช่ ใช่เอาคราวนี้ตกลง Code of Conduct นี่ยังไม่ไปถึงไหน
ก็ว่า ก็ว่าต่อไปเขาก็พยายามเดินหน้ากันคุยกันตลอดอาเซียนจีนประเทศไทยก็เป็นผู้ประสานงานก็ว่ากันไป
อืม
เราก็พยายามหา commonalities จุดอะไรหลักๆที่เหมือนเหมือนกันมีไหมที่ทั้งจีนและอาเซียนเห็นตรงกันเอาหลักขึ้นมาดูซิแล้วจะสามารถแปลหลักเหล่านี้ไปเป็น
อืม อืม
text เป็นตัวบทได้ไหมก็ว่ากันไป
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็มันก็จะคราวนี้เวลามันไม่รอท่าไงคุณสุทธิชัย
ใช่คือลู่หนึ่งลู่สองก็ว่ากันไป
ขณะที่กำลังเถียง อ่าและขณะที่เถียงกันเรื่อง consultation negotiation เนี่ย รอมา สามสิบ ปีไม่ได้แล้วเพราะว่าในทะเลในพื้นที่มันกำลังจะ clash กัน
ถูกต้อง
มันกำลังจะตีกัน
อืม
เราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เป็นไปได้ไหมที่เราจะมีลู่ที่ สาม
ครับ
ว่าด้วยเรื่อง functional cooperation ลองมาดูซิลองให้ใครลองไปทำงานกันมาปีหนึ่งเราเลิกทะเลาะกันแล้วลองไปดูซิว่าเรื่องไหนที่เราร่วมมือกันได้
อืม ครับ
ดูตัวอย่างไทยมาเลเซียดูตัวอย่างมาเลเซียอินโดนีเซียดูตัวอย่างออสเตรเลียติมอร์มีตัวอย่างมากมายในโลกนี้เราจะมี
ครับ
business model มีรูปแบบทางธุรกิจแบบไหนเพราะการเจรจาทางด้านรูปแบบธุรกิจเนี่ยความเผชิญหน้ามันน้อยกว่า
อืม อ่ามองถึงผลประโยชน์ละอ่าคุณจะได้ประโยชน์แล้วนะเอออืม
ความขัดแย้งมันน้อยกว่ามองผลประโยชน์แล้วอ่า คุณจะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคุณจะ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ถึงกับ
อืม
กับกับฆ่ากันตาย
อืมอืมอืม
ไม่เหมือนกับว่าจะเสียดินแดนไปกี่กิโลหรือว่าเกาะไหนเป็นของใครใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วในโลกปัจจุบันเนี่ยมันก็มี business model มันมีรูปแบบธุรกิจเยอะแยะการแบ่งผลประโยชน์ไม่จำเป็นที่จะต้องแบ่งเพราะพื้นที่เท่าไหร่สมมติคุณสุทธิชัยกับผมทะเลาะกันเรื่องโต๊ะตัวนี้
อืม
นะฮะเราจะแบ่งผลประโยชน์กันยังไงเนี่ยไม่ต้องดูว่าใครได้อาณาเขตเท่าไหร่อาจจะเป็นว่าใครลงทุนพัฒนาเท่าไหร่
อืม ใช่
อาจจะเป็นลงว่าใครลงแรงเท่าไหร่
อืม
อาจจะเป็นว่าใครมีศูนย์บริหารเท่าไหร่มันก็มีรูปแบบในการที่จะ
อืม
ดูว่าผลประโยชน์เป็นยังไงมากมาย
อืม
ที่ประชุมก็เห็นตรงกันที่ประชุมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมในฐานะประธานที่ประชุมเนี่ย ให้ไปเรียนให้กับพม่าด้วยก็เผอิญวันที่สี่ผมก็ได้พบท่านประธานาธิบดีเต็งเสงพอดีในฐานะท่านเป็นประธานของอาเซียน
อืม อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นการพบกันครั้งที่สอง
อืม
ก็เลยได้รายงานให้ท่านทราบท่านรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรี สามสี่ ท่านก็อยู่ด้วย
อืม
ทาง APRC เข้าไปเข้าร่วมด้วยก็เล่าให้ท่านฟังว่าเนี่ยได้คุยกับประเทศต่างๆมาในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีการ
อันนี้ในนามของ เอ พีอาร์ซีว่าเรามีข้อเสนออย่างนี้
เอ พีอาร์ ซีครับ มีข้อเสนออย่างนี้
ขอให้พม่าซึ่งเป็นประธานอาเซียนปีนี้
นะ
ได้นำเสนอต่ออาเซียน
ครับ
และ
อาเซียนจีน
จีน
ครับเพราะว่ามันจะต้องมีการประชุมอาเซียนและอาเซียนจีน
แล้วไทยในฐานะเป็นผู้ประสานอาเซียนกับจีนนี่บทบาททางการเป็นยังไง
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะไปถึงประเด็นนี้
อืม
ผมก็บอกพม่าว่าในการประชุมระดับรัฐมนตรีในเดือนสิงหาแล้วก็ประชุมระดับผู้นำในปลายปีถ้าท่านประธานาธิบดีเห็นด้วย นะก็ช่วยรับข้อเสนอของเวิร์กช็อปนี้ของสัมมนาระดับสูงนี้ ไม่ใช่ข้อเสนอของผมคนเดียว
ครับ
นะครับด้วยว่าเราเห็นว่าน่าจะมี สาม parallel track นะครับสามลู่ด้วยกันที่จะเจรจาและลู่ที่สามเนี่ยน่าจะเป็นลู่ที่ทำให้เกิดความสบายใจเกิด comfort level
อืมฮึ
ในการพูดกันว่าเป็นเรื่องที่คุยกันได้นะแล้วมันจะทำให้เรื่อง
อืมฮึ
ซี โอ ซี ที่ติดเนี่ยมันเดินไปได้
ครับ
ทำให้มันเกิดภาษาอาเซียนเรียกว่า ซี บี เอ็ม
อืม
Confidence Building Mechanism เป็นกระบวนการสร้างความมั่นใจนะซึ่งกันและกัน
อืมฮึ
ผมก็ได้ประสานกับทางฝ่ายไทยด้วยกับท่านปลัดศรีหศักดิ์ในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าผมไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยนะแต่สิ่งที่ผมไปคุยมาเป็นแบบนี้
อืมฮึ
ถ้าเผื่อทางไทยในฐานะผู้ประสานงานอาเซียนจีน
อืมฮึ
เห็นด้วยก็อาจจะได้รับลูกเนี้ยไปคุยกันต่อว่าเป็นไปได้ไหมว่านี่มันมาจากภาคที่ไม่ใช่ภาครัฐนะครับ
อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ
ทางท่านท่านปลัดศรีหศักดิ์ก็ก็เห็นด้วยว่าเผื่อท่านจะเดินทางไปไปฟิลิปปินส์เมื่อวานท่านก็จะลองไปคุยในแนวทำนองนี้ดู
อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ
และอาทิตย์หน้าท่านก็จะประชุมอาเซียน อี ยู ก็คงจะมีโอกาสพบอาเซียนระดับรัฐมนตรี
อืมฮึ
ก็ลองจะไปคุยกันกันดูผมก็ถือว่าผมประสานงานกับประเทศไทยเหมือนกับผมประสานงานกับอีกเก้าประเทศในอาเซียนและประเทศจีน
ใช่ อืมอืมอืมฮึ
พอมาถึงวันที่แปดเนี่ยผมก็ได้เดินทางไปประเทศจีน ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ก็ก็เลี้ยงอาหารกลางวันผมก็รายงานให้ทราบ
ครับ อันนี้ไปในนามของ
APRC
APRC เหมือนกัน
APRC เช่นเดียวกันนะครับ ก็คุยกันเรื่องทะเลจีนใต้เป็นหลัก แล้วก็เล่าให้ฟังเหมือนกับที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ว่าไปคุยเข้ามายังไง
อืมฮึ
มีการประชุมสัมมนาระดับสูงนะครับผลเป็นยังไงผมไปรายงานแล้วยังไง
อืม
ทางจีนก็มีทีท่าที่เป็นบวกกับ functional cooperation จีนบอกว่าที่มีข่าวออกไปว่าจีนไม่เห็นด้วยในเรื่องความร่วมมือในเรื่องที่เป็นประโยชน์ทั้งหลายความร่วมมือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย
อืมฮึ
ที่เป็นทางออกอันหนึ่งเนี่ยที่ว่าจีนไม่เห็นด้วยนี่ไม่จริง จีนให้ความเห็นด้วยอันนี้เสมอนะครับผมก็เรียนทางจีนไปบอกว่าแต่ที่สำคัญเนี่ยพอเราเริ่มคุยกันเรื่องความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องไม่กลับไปสู่เรื่อง
อืม การเมือง
อธิปไตยทันที
อ่า
นะเพราะคนมักจะบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนั้นเนี่ยเราจะแบ่งได้ยังไงแล้วว่าโต๊ะเนี่ย คนไหนเป็นเจ้าของส่วนไหนผมบอกคำถามนี้มันกลับไปสู่
อืม
track ที่หนึ่ง
ใช่
กลับไปสู่ลู่หนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องถาม
อืม
ให้ไปศึกษาดูก่อนว่ามันมีวิธีคิดการแบ่งปันผลประโยชน์
อืมฮึ อืมฮึ
โดยยังไม่ต้องบอกว่าโต๊ะนี้เป็นเจ้าของกี่คนแล้วคนไหนได้อะไรตรงไหนไปเกาะไหนไปเนี่ยมันมีวิธีคิดทางธุรกิจยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ เวลาของ Timeline Suthichai อยู่อาทิตย์นี้หมดแล้วครับแต่ว่าทุกสัปดาห์ครับวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มทาง Nation ที วี ผมจะไปเจาะไปพูดคุยไปสัมภาษณ์ไปล้วงลึกในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆบ้านเรา เกิดขึ้นในจุดไหนของโลกก็ตามแต่ที่คนไทยสนใจน่าจะสนใจและควรจะสนใจเพราะว่าผลกระทบต่อคนไทยมีอย่างกว้างขวาง Timeline Suthichai หยุ่นจึงพยายามมองอดีต เพื่อดูบทเรียนสำหรับปัจจุบัน เพื่อนิยามแนวทางสำหรับอนาคต เพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยเราที่จะก้าวไปข้างหน้า อย่างพร้อมและมีความรู้ ความเข้าใจในสถานการณ์รอบบ้านผ่านเมืองอย่างลุ่มลึก สนุกสนาน มีสาระ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสร้างปัญญาให้กับคนรุ่นนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ